ผมเตือนบรรดาเพื่อนๆผู้แทนเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวนี่รักกันเนี่ยนะ แต่ใครแสดงความระริกระรีอยากลงเลือกตั้งโดยไม่สนใจรัฐธรรมนูญน่ะ อย่ามาว่ากันนะครับ เพราะผมเองก็ต้องสาปแช่งกันตามลำดับ เพราะว่าถ้าเราร่วมมือกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับ อย่างไรก็คว่ำได้การประกาศคว่ำเนี่ย เป็นสิทธิอันชอบธรรมของผม และไอ้ประเภทนักเลือกตั้งบางช่างยุ บอกว่าผมเนี่ยนะครับไปประกาศคว่ำ เท่ากับไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับสิวะ และถ้ายอมรับเนี่ยนะครับ จะคว่ำอ่ะ และความผิดอะไร ก็ประชามติก็มีคว่ำกับไม่คว่ำอ่ะ ผมในแผนกคว่ำ ใครไม่คว่ำก็เรื่องคนนั้นประกาศมาสิครับ ให้ประชาชนเขาได้รู้เช่นเห็นชาติ ละครโรงนี้ควรจะพอได้แล้ว อยากรู้ว่าเราจะเสียเวลา เราเสียมาแปดสิบสามปีแล้ว บอกว่าถ้าร่างแบบนี้มาร้อยครั้งก็คว่ำร้อยครั้ง แม้ว่าชาตินี้จะไม่มีเลือกตั้ง เพราะว่าคว่ำรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ก็รอชาติหน้าได้ ให้ทำใจกันแบบนี้สิครับ บ้านเมืองมันจะได้เดินในสิ่งที่ถูกต้อง